จักรยานประเภทลู่หรือว่า track cycling กฎกติกามันเป็นยังไงกันแน่ เอาละครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับก็อาจจะอัปโหลดน้อยไปนิดนึงนะครับเปล่าครับไม่ได้ติดงานอะไรนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ติดดูจักรยานมากเลย ช่วงนี้นะครับมีทั้ง ยู เอ อี Tour นะครับแล้วก็มีการแข่งขันประเภทคลาสสิกต่างๆนะครับอย่างเช่นอย่าง Omloop นะครับชอบดูมากเลยนะการแข่งขันประเภทคลาสสิกแบบนี้ก็ฤดูกาลก็จะอยู่ประมาณช่วงนี้แหละครับเดือนมีนาเมษาก็ซึ่งการแข่งขันประเภทคลาสสิกนะครับก็หมายถึงการแข่งขันแบบวันเดียวจบเลยดูง่ายนะครับอาจจะสองชั่วโมงครึ่งขี่กันจบเรียบร้อยนะครับก็จะค่อนข้างจะสนุกสนานแล้วก็รวดเร็วนอกจากนั้นในการแข่งขันหลายอย่างนะครับก็จะมีแบบว่าถนนแบบปารีสซูเบที่มันกระดุกกุ๊กกิ๊กนะครับหรือว่าเป็นภูเขาที่มันเป็น monument สูงๆอย่างเงี้ยก็สนุกอีกแบบหนึ่งนะครับเอาล่ะแต่ว่าวันนี้เราเอาเรื่องราวของจักรยานอีกหนึ่งประเภทนะครับก็คือ track cycling หรือว่าจักรยานประเภทลู่มาฝากกันนะครับว่ากฎกติกาเขาเป็นยังไงกันแน่นะครับมันมีหลายแบบเหลือเกินนะครับผมก่อนที่เราจะเริ่มกันนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมครับเรามาเริ่มกันกับประเภท individual ที ที นะครับหรือว่า individual time trial อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่คุ้นกันที่สุดแล้วล่ะในเวโลโดมกลมๆของเรานะครับผู้ชายนะครับก็จะมีระยะหนึ่งกิโลเมตรผู้หญิงห้าร้อยเมตรนะครับก็ขี่กันใครเร็วสุดชนะจบ กติกาง่ายๆเลยต่อมานะครับก็จะมี individual pursuit อันนี้ก็คล้ายๆกันนะครับเพียงแต่ว่าเราจะมีสองคนอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกันนะครับผู้ชายเนี่ยจะขี่ในระยะสี่กิโลนะครับส่วนผู้ชายผู้หญิงก็จะขี่ในระยะสามกิโลนะครับก็จะขี่เป็นวงกลมวงกลมนะครับแล้วก็ดูว่าใครที่ครบระยะสี่กิโลก่อนเนี่ยคนนั้นก็จะชนะไปนะครับหรือถ้าเกิดว่าขี่เร็วจัดจนไปจบไปเจออีกคนนึงนะครับก็ถือว่าเป็นอันชนะไปโดยปริยายครับผม Individual Pursuit นะครับก็จะขี่สองคนพร้อมกันง่ายๆทีนี้มาถึงเรื่องของทีม ที ที หรือว่า Team Time Trial นะครับก็คล้ายๆกันกับ Individual Time Trial นะครับนอกจากทีม ที ที นะครับก็จะมีทีม Pursuit นะครับซึ่งกฎกติกาก็คล้ายๆกับอันแรกแหละแต่ทีนี้เนี่ยก็จะแบ่งเป็นสองทีมด้วยกันนะครับในหนึ่งทีมนะครับก็จะมีอยู่สี่คนนะครับก็ขี่วนกันไปวนกันไปนะครับใครครบระยะหรือว่าทีมไหนครบระยะก่อนเนี่ยถือว่าชนะไปแต่ว่าเราจะนับเฉพาะสามคนจากสี่นะครับคือพูดง่ายคือล้อหน้าของคนที่สามแตะเส้นครบระยะทางที่กำหนดไว้เมื่อไหร่นะครับก็ถือว่าเป็นอันหยุดเวลาไม่จำเป็นต้องเข้าเส้นทั้งสี่คนนะครับแค่สามคนก็หยุดเวลาได้เรียบร้อยแล้วนะครับทีม Pursuit โอเคแหละก็ไม่ยากใช่ไหมครับเข้าใจ ง่ายๆ ทีนี้เรามาถึงการแข่งขันที่เริ่มมีความซับซ้อนขึ้นมานิดนึงแล้วนะครับ แต่ว่าดูสนุกมากเลยนะครับ นั่นคือ individual sprint นะครับ จะแข่งกันแค่ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร เท่านั้นเองนะครับ หรือว่าประมาณ สาม lap สาม รอบ แต่ว่าที่ไฮไลท์ก็คือไอ้ สาม รอบหรือว่า สาม lap ที่พูดถึงเนี่ยไม่ได้มีเวลาขั้นต่ำกำหนดนะครับ จะใช้เวลานานแค่ไหนก็ได้นะครับใน สาม lap เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะเคยเห็นนะว่าในเวโลโดรมอยู่ดีๆ ก็จะมี สอง คนมายึกยึกยึกยื้อนะครับไอ้ไม่ไปกันสักที track stand กันอยู่อย่างนั้นนะครับ มาประชันทักษะประชันเรียกได้ว่าไหวพริบกันนะครับ มา track stand กันนิ่ง ๆ อยู่ตั้งนานนะครับ นั่นก็เพราะว่าเนี่ยแหละครับเป็น tactic หรือว่าหรือว่าเป็นกึ๋นของนักกีฬานะครับ ก็จะมา track stand กันรอจนกว่าคนแรกจะไปนะครับ ใครไปก่อนไอ้คนตามนะครับก็สามารถที่จะ draft ไปได้นะครับ เพราะว่าวัดกันที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร ก็จริง แต่ว่าไม่มีระยะเวลากำหนดว่าจะนานแค่ไหนก็จะ track stand กันอยู่อย่างนั้นเป็นชั่วโมงก็ไม่ได้ผิดกติกานะครับ ก็อยู่ที่ความเก๋าของนักกีฬาแต่ละคนนะครับ ซึ่ง individual pursuit นะครับก็ขี่กันเร็วแรงมากเลย แล้วก็สนุกมากนะครับ แต่ละครั้งที่ขี่นะครับก็จะขี่กัน สาม รอบ แล้วก็ใครที่ชนะ สอง ใน สาม นะครับ ก็จะถือว่าเป็นการชนะขาดการแข่งขันไปครับ และเพื่อนๆล่ะครับชอบการแข่งขัน track ประเภทไหนที่สุดนะครับ อีกหนึ่งอันนะครับที่น่าสนใจก็คือนอกจากจะมี individual sprint แล้วนะครับ ก็ยังมี team sprint ด้วย อันนี้สนุกมากเลยสำหรับผู้ชายนะครับก็จะแข่งกัน สาม คน สาม lap ด้วยกัน ส่วนทีมผู้หญิงนะครับก็จะแข่งกัน สอง คนแล้วก็สอง lap ด้วยกันนะครับ แต่ว่านะครับมีข้อยกเว้นอยู่อย่างหนึ่งนะครับใน สาม lap เนี่ยนะครับสามคนผู้ชายจะต้องนะครับ peel off หรือว่าจะต้องมีคนหนึ่งนะครับ เรียกว่าสละยานออกไปนะครับทุก lap lap ละ หนึ่ง รอบใน สาม lap นะครับ lap ที่ สอง ก็จะเหลือแค่ สอง คนแล้วครับ แล้วก็ lap ที่ สาม นะครับ lap สุดท้ายก็จะเหลือแค่คนเดียวมา sprint แข่งกันนะครับ ค่อยๆ หายไปทีละคนทีละคนมาช่วยลากแล้วก็จากไป เราก็จะดูเวลาของทีมที่ได้เวลาน้อยที่สุดหรือว่าเร็วที่สุดนั่นเองนะครับ ซึ่งการแข่งขันนี่ก็สนุกมากเลย แต่ว่าก่อนจะไปถึงการแข่งขันในประเภทต่อไปนะครับ อธิบายเพิ่มเติมนิดนึง ถ้าเกิดว่าเรามองที่เวโลโดรมนะครับ มันจะมีขีด สีอยู่ สาม สีนะครับ สีแรกก็จะเป็นสีดำ สีที่ สอง ก็จะเป็นสีแดง แล้วก็จะมีน้ำเงิน ไอ้สีดำนะครับก็คือเลนที่เร็วที่สุด หรือพูดง่ายๆคือใช้ระยะทางนะครับน้อยที่สุดเพราะมันอยู่ใกล้ที่สุดนะครับ เลนนี้นะครับก็ถือว่านักปั่นก็จะพยายามเกาะเลนสีดำเนี่ยนะครับให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็จะมีเลนสีแดง นั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดว่านักปั่นนะครับที่อยู่ระหว่างเลนดำกับเลนแดงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะแซงคันข้างหน้านะครับ เราจะต้องแซงให้พ้นเลนแดงไปแล้วค่อยกลับมาปาดข้างหน้านะครับ นั่นคือกติกาไม่สามารถที่จะ แซงซ้ายหรือว่าเบียดในช่องเดียวกันได้นะครับ ต้องแซงให้พ้นเลนแดง ส่วนเลนสีน้ำเงินนะครับจำได้ไหมครับว่าเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังว่าแต่ละรอบนะครับในการแข่งขันอย่างเช่นทีม sprint นะครับก็จะมีแต่ละคนที่ค่อยๆหลุดไปหลุดไปนะครับ ตัวลากต่างๆก็จะหลุดไปนะครับ เลนน้ำเงินก็จะมีไว้สำหรับเนี่ยแหละครับสำหรับตัวลากต่างๆนะครับที่หมดหน้าที่แล้วหลุดไปก็ต้องก็ต้องไม่ไปกักคนอื่นนะครับ ก็จะต้องขวาสุดให้พ้นเลนน้ำเงินไปเลยนะครับผมเอาละมาต่อกันดีกว่านะครับ นอกจากที่กล่าวมานี้นะครับ ก็จะมีการแข่งขันที่เราอาจจะไม่คุ้นเคยสักเท่าไหร่นะครับ ในเรื่องของการแข่งขันลู่มาฝากกัน นั่นก็คือการแข่งขันที่เรียกว่า scratch นะครับ หรือว่าพูดง่ายๆคือการแข่งขันที่เป็นระยะยาวขึ้นมาหน่อยนั่นเอง ผู้ชายนะครับก็จะขี่กัน สิบห้า กิโลเมตร ผู้หญิงก็จะขี่กัน สิบ กิโลเมตร ก็ง่ายๆครับ ใครที่ทำเวลาได้เร็วที่สุดนะครับ ระยะครบเร็วที่สุดก็ชนะไป แต่ว่ามันจะมีการแข่งขันที่เรียกว่า point race อันนี้จะเริ่มสับสนขึ้นมาหน่อยแล้วครับ ผู้ชายนะครับก็จะขี่กัน สี่สิบ กิโลเมตร ผู้หญิงก็จะขี่กัน ยี่สิบห้า กิโลเมตร ระยะทางเนี่ยค่อนข้างที่จะมากขึ้นมานะครับ แล้วก็ในทุกๆ สิบ lap นะครับ ก็จะมีเหมือน point พิเศษให้นะ ใครที่sprint ชนะใน lap ที่ สิบ lap ที่ ยี่สิบเนี่ยนะครับ ก็จะมีคะแนนให้ อย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับ ที่ หนึ่ง ก็จะได้ ห้า point ที่ สอง สาม point ที่ สาม สอง point ที่ สี่ หนึ่ง point ก็จะเป็นคะแนนให้เก็บสะสมนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีคะแนนน็อกรอบพิเศษอีกด้วย ใครที่สามารถที่ขี่น็อกรอบคนอื่นได้นะครับ ก็จะมีคะแนนพิเศษให้อีก ยี่สิบ คะแนนเป็นโบนัสให้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าสนุกสนานอีกแบบนึงครับ มีคะแนนเล็กๆ น้อยๆผสมอยู่นั้นเต็มไปหมดเลยนะครับ และนอกจากนั้นนะครับก็จะมี elimination race อันนี้สนุกมากเลยก็คือคล้ายๆกับการแข่งขันประเภท fixed gear นะครับ นั่นก็คือที่ขี่กัน ห้าสิบ รอบ ยี่สิบสี่ คนนะครับ ก็จะมีทุกๆ สอง lap นะครับ ก็จะมี หนึ่ง คนที่เป็นคนสุดท้ายนะครับ ถูกตัดออกตัดออกตัดออกไปเรื่อยๆนะครับ ในทุกๆ สอง lap นะครับ อันนี้ก็ลุ้นกันสนุกสนานนะครับ ซึ่ง Elimination Race นะครับผมชอบดูมากเลยนะครับ มันแบบว่าบีบหัวใจมากเลย สุดท้ายนะครับก็มีอีกหนึ่งการแข่งขันที่อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่ก็คือ Keirin Race นะครับ Keirin นี่ก็เป็นการแข่งขันจักรยานประเภทหนึ่งที่เกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นนะครับ มันเริ่มขึ้นจากเหมือนคล้ายๆสนามม้านะครับ เป็นการแข่งขันที่
ขอโทรศัพท์หน่อย
มีพักโฆษณาแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวกลับมา โอเค บ๊ายบาย อ่ะ มาต่อกันเลยดีกว่านะครับ อีกหนึ่งการแข่งขันที่เขาเรียกว่า คีรินนะครับ ก็มีเรื่องของการพนันเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย คีรินนะครับจะแข่งกัน เจ็ด คน แปด lap ด้วยกัน ใช่ แล้วก็จะมาแข่งกันจริง ๆ แล้วนะครับก็คือเริ่ม lap ที่ ห้า นะครับ เพราะว่า lap แรก lap ที่ หนึ่ง ถึง lap ที่ ห้า เนี่ยจะมี motor pacing หรือว่าจะมีคนขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ คอยนำห้ามแซงมอเตอร์ไซค์เด็ดขาดนะครับ แต่สามารถที่จะ เรียกได้ว่าหาตำแหน่งกันเองได้นะครับ คอยมุดคอยแทรกกันเองได้นะครับในขบวน โดยนะครับมอเตอร์ไซค์ก็จะเพิ่มความเร็วขึ้นไปเรื่อยๆ ทุก lap ก็จะเพิ่มความเร็วขึ้นไปเพิ่มขึ้นไปนะครับ แล้วก็หลังจากครบ lap ที่ห้านะครับมอเตอร์ไซค์ก็จะหลบไปเสร็จปั๊บทุกคนก็จะอัดกันแบบว่าเต็มที่นะครับ ใครที่เข้าก่อนคนนั้นก็ชนะนะครับ ก็สนุกสนานอีกแบบหนึ่งนะครับ การแข่งขันคีริน ก็เป็นหนึ่งการแข่งขันที่ผมอยากไปดูของจริงมากเลยนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็น้องโคก็ทำให้เราเนี่ยอาจจะไม่ได้ไป <laughs> ตามที่เราวางแผนไว้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ยังไงก็เรื่องราวของจักรยานลู่นะครับ ถ้าเกิดว่ามีใครอยากจะเสริมอะไรหรือผมขาดตกหล่นตรงไหนก็สามารถที่จะเติม แล้วก็ให้ข้อมูลกับเพื่อนๆคนอื่นๆได้เลยนะครับ ก็หวังว่าข้อมูลแบบนี้จะมาเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับผมช่วงนี้ก็จะมีสินค้ามารีวิวพอสมควรเลยนะครับ ตอนนี้กำลัง test อยู่นะครับ ก็นี่อ่ะนี่ข้างหลังก็จะมีอยู่อีกหนึ่งคันนะครับ Lalinsky Titanium อาร์ ห้าร้อย นะครับ ก็ก็เดี๋ยวทดลองเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังแล้วครับว่าเป็นยังไงมั่งรวมถึงอุปกรณ์หลายๆอย่างที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่ใช้เวลานี้อยู่ด้วยกันอ๋อเกือบลืมเลย เพื่อนๆถามว่า ไปดูการแข่งขันจักรยานนะครับ อย่างเช่นพวกทัวร์ฟองหรืออะไรพวกนี้ที่ไหนนะครับ ก็จริงๆมี streaming service หลายที่เลยนะครับ ที่ลองเข้าไป search ในเน็ตได้นะครับ แต่ว่าสำหรับผมผมใช้ จี ซี เอ็น Plus เพราะว่าหลายการแข่งขันที่เราเข้าไปดูนะครับ อย่างเช่น ยู เอ อี Tour หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปสตรีมมิ่งดูออนไลน์เนี่ย ก็จะเป็นภาษา Arabic มันก็จะอาจจะเข้าใจยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าเวลาดูจักรยานผมก็จำหน้าของนักปั่นได้ไม่ทุกคนนะครับ หลักๆแล้วก็จะฟังเอานะครับว่าคนนี้เราจำชื่อได้ อ๋อ ชื่อนี้อยู่ทีมนี้นะครับ คนบรรยายก็จะมีส่วนเยอะเลยครับในการอธิบายให้เราได้ฟัง เพราะฉะนั้นผมก็จะใช้ของ จี ซี เอ็น Plus ก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งผมซื้อตอนที่มีโปรโมชั่น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ราคาตกปีละ หกร้อย กว่าบาทก็ไม่แพงครับ ก็ถือว่าโอเคเลยครับ ก็ได้สนับสนุนทางทีมที่เขาผลิตคอนเทนต์ดีๆมาให้เราได้ชมกันนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าครับผมปั่นให้สนุกนะครับทุกคน แล้วก็ยังไงมีเรื่องราวอะไรที่ผมอาจจะตกหล่น หรือว่าอยากจะให้ทำวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ลองเสนอมาได้นะครับ ผมอ่านคอมเมนต์ของทุกคน ขอบคุณมากครับที่ใช้เวลานี้อยู่ด้วยกันวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ